ผมรู้สึกว่าบางทีอายุมันไม่เกี่ยวกับการที่เราทำสิ่งที่เราชอบนะ บางที วันที่เราอายุ35เรายังทำเพลงอยู่ก็ได้
ใช่ใช่
ผมรู้สึกว่าในชีวิตเนี่ยมันไม่มีอะไรกับคำว่าสายไปอะ
เรารู้สึกว่าความเป็นศิลปินมันไม่ได้หยุดเพราะว่าอายุอะครับ เราไม่สามารถจำกัดศิลปะด้วยอายุได้อะผมรู้สึกว่าเราอายุเท่าไหร่เราก็ยังสามารถสร้างผลงานได้ตลอดเนี่ยครับ
เออมันก็นานเหมือนกัน
มันก็นานจริง เติร์ดเคยเล่นโฆษณาตั้งแต่แบบ 8 ขวบมั้งครับ
ใช่ ของผมประมาณ7-8ขวบอะ
เจ็ด
ซึ่งความต้องการในวัยเด็กของตอนนั้นมันก็คงไม่มีอะไรมากหรอกเราอยาก ทำงานเพราะว่าที่บ้านบอกว่าเนี่ยถ้าไป casting งานเนี้ยเดี๋ยวให้เติมเงินในเกมนะ บอกได้ได้ลองดู
<laughs>
แล้วก็ไป cast งานเรื่อยๆแล้วเราก็ได้เติมทีละ300 300อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอแบบเราได้คลุกคลีอยู่ในวงการมาเรื่อยๆถ้านับถึงวันนี้ก็แบบ10 กว่าปีแล้วอะวันแรกที่เราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรพอเราได้ทำงานได้เข้ามาในการเป็นศิลปินเนี้ยความต้องการของเราก็เปลี่ยน จากที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรทุกวันนี้มันก็กลายเป็นความชอบของเราเป็นแบบเหมือน passion ที่เราเจอมันว่าสุดท้ายแล้วความต้องการของเราก็คือเราต้องการให้คนที่มาดูเรามีความสุขไปกับเราเวลาที่
อืม
เรามีความสุขในเวที
ผมอะครับก่อนที่ผมจะเริ่มเข้ามาทำงานคือผมก็เป็นเด็กทั่วไปไปหางาน cast ต่างๆไป audition นู่นนี่จนมาแบบ ได้มีโอกาสมาเข้าโปรเจกต์นายบานายกับพี่ๆอะไรเงี้ยทำให้แบบว่าจากการ ที่ตัวเองแบบชอบร้องเพลงเป็นแบบงานอดิเรก มันเปลี่ยนจากการที่เราแค่ชอบ ให้เรามาแบบว่าทำเพื่อให้คนอื่นมีความสุขได้อะไรเงี้ย
มันเหมือนเรา ผจญภัยอะครับตั้งแต่วัยเด็กผมว่าวัยเด็กเราก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองอยากเป็นอะไรในความฝันแล้วก็โอ๊ยตอนเด็กเราอยากเป็นนักรบเราอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ย
นักรบเฮ้ยเคยมีความฝันว่าอยากเป็นนักรบ
มันตามแบบหนังสือการ์ตูนที่อ่านเลยอย่างเงี้ยครับแต่แบบ พอได้มาทำงานจริงๆเราเริ่มรู้ว่าอ๋อเราลองทำอย่างนี้แล้วเราชอบหรือเราไม่ชอบมันมีบางอย่างที่เราไม่ชอบในสิ่งที่เราอยากทำเราก็ลองปรับดูว่ามันจะเป็นยังไงแต่พอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆเรารู้สึกว่า อ๋อทางนี้แหละคือทางที่เราชอบเราชอบทำสิ่งนี้แล้วเราก็อยากเอาสิ่งที่เราชอบเนี่ย ผสมความเป็นตัวเองขึ้นไปแล้วก็ให้ทุกคนชอบในความเป็นเราในผลงานอย่างนี้ครับผม ตื่นเต้นนะครับคือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ผมทำเพลงผมไม่ได้นึกถึงคอนเสิร์ตแล้ว <laughs> พอไปโชว์อย่างแล้วมีคนมาดูก็รู้สึกดีใจว่าเอ้ยเรามีคนติดตามเรามีคนชอบผลงานเราเรามีคนที่แบบคอยให้กำลังใจพวกเราอย่างเงี้ยครับเราไปเวียดนามเป็น first festival ของพวกเราครับผมแล้วก็ที่ญี่ปุ่นเป็น guest ในคอนเสิร์ตครับ
ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกันสักประเทศหนึ่งนะเพราะว่าแต่ละประเทศมันก็จะมี culture ของคนดูที่มันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งใหม่ๆที่พวกเราได้ไปเจอแล้วก็รู้สึกว่าเออพอเราได้เจอบางประเทศเนี่ยเราก็อยากลอง เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอแบบนี้อีกหลายๆประเทศดูว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าทุกที่ก็คือ มันสนุกคนละแบบกันหมดเลย
ใช่ครับ
ประทับใจคนละด้านกันครับ เกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมเขาด้วย สมมติญี่ปุ่นแล้วกันเขาคือห้ามถ่ายใช่ไหมครับ แต่ว่าทำเป็นเรียกว่า DVD ขาย ญี่ปุ่นเขาจะมีความ อนุรักษ์ได้บางอย่าง อย่างเช่นเราไป Tower Record เนี่ยเขาจะมีขายแผ่นเสียงและมีขาย CD ซึ่งทุกคนก็ support เราก็ยังไปซื้อแผ่นเสียงกันมาเลย มันดีตรงที่ว่าคนพร้อมใจกันร่วมมือเพื่อที่จะไปซื้อ DVD เพื่อจะ support บริษัทอะไรอย่างนี้ แต่ว่า ของบ้านเรามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ ด้วยเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่าง detail หลาย ๆ อย่างของประเทศเราด้วย มันเลยทำแบบของเขาไม่ได้ครับ มันเลยต่างกัน มันก็เลย lead มาถึงว่าคนดูหรือคนเสพคอนเสิร์ตจะต่างกัน ของไทยเขาจะ มีความ crazy ในการกรี๊ดมาก อันนี้ผมชอบมาก
ใช่มันเหมือนแบบส่ง energy แล้วแบบเสียงอะไรอย่างเงี้ยแต่ของญี่ปุ่นก็คือประเทศเขาก็จะแบบอาจจะแบบ ไม่กรี๊ดกันเยอะมากเพราะว่าเขาห้ามเสียงดังอะไรเงี้ย
ใช่แต่ว่าจะ
แต่ทุกคนก็จะเต้นไปกับพวกเราแทน
joy จะจัด จะ joy จัด
ใช่
ซึ่งมันก็เป็นคนละ feel กันแหละ
ใช่ใช่คือของญี่ปุ่นที่เราไปกัน
อืม
เป็นประเทศแรกที่เต้นแชมเปญแล้วพื้นสั่นนะครับ ทุกคนโดดพร้อมกันหมดนะครับ ญี่ปุ่นแบบปังปังพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
Enjoy life มากๆ
ผมว่ามันทำให้เราพัฒนาตัวเองมากกว่าครับในการทำงานคือเราเห็นการทำงานของเขากระบวนการ วาง process เขาเป็นยังไงอะแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากแล้วแบบว่า มันนำมา adapt กับพวกเราเองได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นสิ่งที่ work มากๆ ด้วยความที่ culture ของประเทศเขาหรือว่า culture คนของเขาเป็นอย่างนั้นด้วยครับพอมันทำแล้วมันรู้สึกว่าแบบ มันเสริมกันไปหมดเลย มันทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากมาทำบ้างแล้วเราก็อยากพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยครับ
ผมยกตัวอย่างประเทศญี่ปุ่นเงี้ยก็คือ เขาเป็นเหมือนโรงเรียนเลยครับเรียนแบบจริงจังเหมือนแบบเราเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ graduate มาเป็นศิลปินก็คือเขาจะอยู่กับการเป็นศิลปินอะมาตั้งแต่แบบช่วงอาจจะมต้นหรือว่าประถมปลายเนี่ยเวลาที่เขา
ใช่
train รวมกันมันทำให้แบบทุกอย่างมีแบบ คุณภาพเยอะมากอะไรเงี้ย
ใช่อุตสาหกรรมเขามา support ในการเป็นศิลปินนักดนตรีครับผมมากกว่าประเทศเราเยอะเลยครับ
แต่ถ้าอย่างถ้าเรามองแบบศิลปินไทยยกตัวอย่างพวกเราอย่างเงี้ยเราก็ต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยซึ่งมันก็ต้องแยกสองส่วนเลยครึ่งเช้าเราเรียนครึ่งเย็นเรา
อืม
train
ใช่ลาค้าโรงเรียนก็ไม่ได้อีกลาค้ามหาลัยก็ไม่ได้
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ศิลปินที่เราไปเจอบ้านเขาก็เลยแบบทุกคนแบบโหดมากคือแบบเก่งจนแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงอะครับ
ใช่คนเก่งมาก
สิ่งที่ผมเรียนรู้คือ การเปลี่ยนแปลงของการเติบโตครับผม ยิ่งเราโตขึ้น ความชอบของเรามันอาจจะเปลี่ยนไปจากมุมมองที่เรา เคยวาดไว้ แต่ ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เราวาดไว้จะดีกว่าหรือแย่กว่า แต่เราเปลี่ยนแปลงทางที่เราชอบอย่างเงี้ยมันคือสิ่งที่มันทำให้เราแบบ mental health เราดีกว่าแล้วอะผมรู้สึกว่าในการเติบโตเรา วันหนึ่งเราทำอย่างนี้ อนาคตเราอาจจะ เปลี่ยนไปทำอีกแบบหนึ่งแต่ว่า เราชอบเหมือนกันแล้วก็มันคือผลงานของเราเหมือนกันผมก็รู้สึกว่ามันก็คือศิลปะในรูปแบบหนึ่งแล้วครับผม
สิ่งที่ผมเรียนรู้เหรอผมรู้สึกว่า ไม่ควรโฟกัสที่ผลลัพธ์ครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ผมรู้สึกว่าถ้าวันนี้เราทำงานแล้วเราโฟกัสที่ผลลัพธ์อะมันจะทำให้เราเครียดครับ รู้สึกแค่
อืม
เราตั้งใจทำใน process ของมันแล้วเราทำให้มันเต็มที่ที่สุดอะส่วนผลลัพธ์มันจะเป็นไงก็ช่างมันนะเพราะว่า เราคาดเดาอนาคตไม่ได้ครับ ทำปัจจุบันให้เต็มที่ที่สุด
ได้เรียนรู้ คำว่า ความสุขที่แท้จริงแล้วเราใช้ชีวิตมาอยู่กับความสุขตลอดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแค่ว่าความสุขมันจะน้อยหรือจะมากแค่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเอามาเปรียบกับชีวิตช่วงวัยเด็กเราอาจจะแบบมีความสุขกับการเรียนการอยู่กับเพื่อนการแบบได้ออกไปเที่ยว ได้ไปโลดแล่น ตามหาความอิสระของตัวเอง พอเราถึงช่วงที่เราโตขึ้นมาหน่อยเราก็ต้องแบบทำงาน เรียนมหาลัยอะไรเงี้ยการใช้ชีวิตคนเราอ่ะมันควร based on ความสุขของตัวเองให้มากๆเพราะว่าถ้าสมมติเราทำอะไรแล้วเราแบบไม่ได้มีความสุขเราจะทำไปทำไมเพราะฉะนั้นผมเลยได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงอ่ะคือ การที่เราต้องทำตามใจตัวเองครับ
แต่ว่าหาคำเดียวคำหนึ่งมันยากจริงว่ะ
TRINITY นึกถึง ปวดเข่า
ปวดหลัง
ผมว่ามันคือ DNA ครับพวกเรา3คน มันมีความ ขบถที่แบบไม่ค่อยชอบทำตามชาวบ้านเท่าไหร่ <laughs> มันคือความเป็นตัวเองอะ
ของผมเป็นคำว่าความเต็มที่แล้วกัน เรา เต็มที่กับทุกๆอย่างที่เราทำอะไรเงี้ยไม่ว่าจะแบบ งานเพลงงาน MV งานใดๆต่างๆเราก็จะแบบ เออถ้าเราอยากจะลองมันบางทีเราก็ต้องทำให้มันสุดไปเลย
Gambit ครับผม การเสี่ยง
อืมใช่ใช่
คือเราไม่รู้ว่า เราทำไปแล้วเราได้อะไรอ่ะ เพราะว่าเราโฟกัสกับสิ่งที่เราทำว่าเราชอบหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงแต่ว่า มันคือพวกเราชอบแล้วเราดีใจที่ได้ทำมันครับผม ผมรู้สึกว่า บางทีคนอยากทำอย่างนี้มากๆแต่ลองทำแล้วตัวเองอาจจะไม่ชอบก็ได้ สิ่งที่เราวาดฝันไว้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทุกคน ต้องการมันจริงๆเพราะเราเห็นคนอื่นทำแล้วอยากทำตามแต่ว่ามันคือเวลาและจังหวะที่ทำให้ทุกคนได้หาว่าตัวเองจะเจอ ในสิ่งที่ตัวเองชอบ
การที่เราจะหาตัวเองเจอมันไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้อง ผ่าน ถนนที่แบบว่าเราเดินมาตลอดอะไรเงี้ย รอบข้างมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะทำให้เราแบบ ได้เจอตัวตนของเราเองอะไรเงี้ย
ขอให้ทุกคนแบบได้ค้นพบสิ่งที่ตัวเองชอบเร็วๆ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิต แล้วก็ถ้าวันนี้มันยังไม่เจอก็ไม่เป็นไร แต่ว่าผมเชื่อว่าสักวันมันจะเจอครับ
เราปล่อย full อัลบั้มมานะครับผมมี 2 EP คือ EP 1 Breath EP 2 Desire นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยมันคือลมหายใจ และความต้องการที่อยากจะสื่อว่าแต่ละเพลงมันมีการเดินทางและความต้องการในแต่ละเพลงที่ต่างกัน อย่างเช่น เรา รู้สึกยังไง มันจะผ่านออกมาจากการหายใจด้วย เช่น เราตื่นเต้นเราจะหายใจเร็ว เราโมโหเราจะหายใจแรง เราเหนื่อยเราจะหายใจช้าๆอย่างเงี้ยครับอีกอันหนึ่งคือความต้องการก็คล้ายๆกับลมหายใจครับ ความต้องการของเรามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะออกมาทางสีหน้าแววตาการกระทำแต่แค่เราอยากสื่อว่า เพลงของพวกเราทั้งสองเพลงมันคือการเดินทางและความต้องการของพวกเราครับผม อยากให้ทุกคนลองฟังดูเพราะว่ามันคือ feeling ของพวกเราในการ express ความเป็นตัวเองหรือว่า อารมณ์ของพวกเราณตอนนั้น แล้วก็สิ่งที่พวกเรา เจอหรือว่าสิ่งที่พวกเรารู้สึก ผ่านไปในเสียงเพลงเหล่านั้นครับผม ขอบคุณทวายทุกคนนะครับ ชื่อแฟนคลับพวกผมเองครับ ก็ รู้สึกอยากขอบคุณทุกๆคนที่ ติดตามพวกเรามา นานมากๆ แล้วก็ อยากขอบคุณทุกคนที่เจอตัวเองว่าชอบผลงานพวกเรา ชอบพวกเรา อยากติดตามพวกเรา แล้วก็อยาก support พวกเรา ผมก็พยายามทำผลงานให้ดีที่สุด แล้วก็อยากทำให้ทุกคนเรียกว่ามีความสุข ผ่านผลงานที่พวกเราทำไป ไม่อยากให้ทุกคนฟังแล้วแบบ ผิดหวังอ่ะ เราอยากให้ทุกคนแบบภูมิใจ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม ก็เจอกันที่คอนเสิร์ตนะครับ